อ๋อพี่นิกกี้สวัสดีครับ ไม่
ส่งสติกเกอร์หนวดไปให้ก็ไม่ยอมคุยกันเลยอ่ะ
บอกขอบคุณแล้วไงคะเห็นแล้ว
ไม่พูดชื่อด้วยโอ้โหทำหน้านิ่งใส่กันเลยอ่ะ
ขอบคุณแล้ว ขอบคุณแล้ว
ฮะ
ไม่เห็น
หายป่วยยังอ่ะ
อะไรหายแล้วค่ะหายแล้วค่ะ
เป็นไรอ่ะ
อ๋อหนูไปฉีดวัคซีนมาค่ะวันนั้น
วัคซีนไข้หวัดใหญ่เหรอ
ใช่
อ๋อแค่ฉีดวัคซีนเฉยๆใช่ป่ะไม่ได้เป็นไรใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เห็น FC ก็พิมพ์มาเต็มเลยบอกรันป่วยรันป่วย
อ๋อคือวันนั้นหนูกะว่าหนูจะไลฟ์แล้วหนูบอกพี่ๆเขาไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยขึ้นแต่หนู
ก็เลยมาหลับกลางไลฟ์ซะเลย
ง่วง นิดนึง ใช่ ไหนเขาบอกว่าอะไร ได้ อ๋อเขาถามว่าพี่นิกกี้ไปไหน
อยู่ไหนเธอรู้ไหมโอ้โอโอ
พี่นิก
ทุกครั้งที่
ไม่ได้ยินเพลงด้วยเหรอคะ
เธอเป็นแบบนี้
อู้
ยังเลยไม่ได้ยินเลย
อ้าว หนูเปิดเพลงนี้อยู่
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ย เอาดี
พี่นิกกี้โม้อีกแล้ว
แป๊บนึง
สิ่งที่ฉันนั้นได้พบเธอ
พบเธอนี่เป็นใครเชื่อมจิตก็รู้สึกว่ารักแต่ให้ความหมายไม่ได้ก็ไม่รู้อู้อู้อู้
เชื่อมจิต คนเชื่อมจิต เราบอกพี่นิกกี้เชื่อม
คนรัก
ท้องใจ
เป็นแบบไหน
อ่ะลองโชว์หน่อย
คนคงหน้าตาเหมือนเธอ อู้
ไหลลื่นของแท้ใช่ค่ะพี่นิกกี้ของแท้ PK หน่อย
ได้ดิ
อ๋อ ไม่ต้องก็ได้
ได้พี่หาเหรียญอยู่พี่ไม่มีเหรียญเพราะว่าวันนี้เจอไอซ์ปีชยาแล้วไอซ์เขาน่ารักมากเลยเขา follow พี่คนแรกนะใน TikTok
อ๋อแล้วพี่ไอซ์สวยมากเลยหนู
แล้วเหรียญพี่ก็เหลือน้อยมากแล้วไอซ์เขาก็บอกว่าแน่จริงส่งปลาวาฬสิพี่ก็เลยกดส่งปลาวาฬไปเลยเหรียญจะหมดแล้วตอนนี้
สมัครกดข้างบนได้เลยค่ะที่มันเป็นเหลืองๆอะค่ะ กดได้เลย อันนี้ไงพี่นิกกี้มาแล้วพี่เค จักรวาลพี่นิกกี้
รันร้องเพลงไอ้นี่ให้ฟังหน่อยดิ คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูอะ
อ๋อ อะไรนะ พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วจะไม่มีหนู
เปิดเป็นคาราโอเกะที่ร้องให้ฟังหน่อย
โอ้หนูร้องได้แค่ท่อนฮุกเลยนะสิ อะไรเพลงชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วเหรอ
รายการฝาแฝดอ๋อไปดูรายการฝาแฝดด้วยนะครับ ผมไปแกล้งน้าเน็กนะครับ
อ๋อ พี่ชอบหนูที่สุดเลยใช่ไหม
ได้
ชม คุณหนู เวอร์ชันหนูชอบพี่ที่สุดเลยน่ารัก คือเวอร์ชันไหนอะคะใช่อันนี้ไหม
เนี่ย อ๋อหนูชอบพี่ที่สุดเลยมันมีอีกเพลงนึงด้วยปะ
หรอ
พูดเองครับ
ไม่ใช่อัน
ผมรู้จักน้าเน็กมันมานานแล้วไง
ใช่อันนี้เปล่าอะ เป็นเวอร์ชันผู้หญิง
เฮ้ย
ผู้หญิง
มอง ที่ไหนได้เจอ อ๋อนาเน็กไม่โทรหาครับครั้งนี้ แต่นาเน็กเขาน่ารักมากปกติเขาแบบไม่เปิดห้องนอนให้ใครถ่ายเลยกับผมเขาให้ถ่ายไง FC น่ารักจริง
ใช่อันนี้ไหม ใช่ไหมอะ ไม่เคยฟังเลยอะ
อยากชวนพี่มาเจอได้ไหมว่า
เอาเวอร์ชันผู้ชายให้ผู้ชายชอบเรา ดูแวบๆเหมือนฝาแฝดนะเน็ก อ๋อแต่พี่นิกกี้ไปเล่นฝา
ขึ้น เดี๋ยววนไปรับพี่อาร์ตตรงเจแอปนะมันอยู่ข้างๆกันอะ
แบบไหน อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวขอคิวน้าเพิ่มนะครับอยากถ่ายกับน้าเพิ่มเหมือนกันครับผมอยากทำรายการพอดแคสต์ everywhere แล้วก็ไปแบบว่า หยิบไมค์ไปคุยกับคนตามแบบสถานที่ต่างๆขอบคุณสำหรับแมวน้อยนะครับเคเคกายจอใหญ่ขอบคุณครับ
ทำไม
ว่าที่ไหนทำ ไม่ชอบมากวนใจวุ่นวายด้วยจะบอกแล้วใช่ไหม
ทำไมไม่ใช่แบบที่หนูร้องเลยอ่ะมันคือเพลงอะไร
ร้านพี่เกือบถึงแล้วนะพี่ยังไม่ได้ฟังเพลงเลย
โอ้ยพี่วินขอบคุณค่ะ พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วพี่คงจะอยู่ ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนู คืนนี้ อ๋อพี่ชอบหนูที่สุดเลย ก็ว่าทำไมไม่ใช่
FC บอกรันสวยวันสวยคืน
อุ้ยจริงเหรอคะขอบคุณนะคะ
ใช่ เอาพี่วินมาส่งให้รันอีกแล้ว
ใช่
ผมตั้งเหรอเครียดเซ็ตครับ
นี่
ไหมทำไมคิมถึงชอบพีจอย เพราะพีจอยทำจากบิสกิตแท่งบางกรอบ
นี่แหละ
โอ้ยไม่เป็นพรีเมียมด้วย
ใช่ อ๋อพี่เบียร์สวัสดีค่ะ
แรกก็คิด
ลูกพี่สวัสดีครับเจอพรุ่งนี้ครับลูกพี่เบียร์ชวนพี่เบียร์ขึ้นมาด้วยสิ
ได้ค่ะชวน
ทำไมชอบมากวนใจวุ่นวายด้วยจะบอกแล้วใช่
รันร้องให้ฟังเร็ว
ทำหน้า
เนี่ยไม่ร้องอีกแล้ว
ที่นั้น
ฮะ
ดูมีฟัง
ร้องแล้ว
เราไม่เป็นอ่ะ
โทรมากวนโมโห
ทุกวัน
ทุกวัน
วันเร็ว
เห็นเธอรู้ตัวว่าเริ่มมองหาเวลาที่ไม่ได้เจอ
รู้ตัว ว่า มอง พี่เบียร์ไม่ขึ้น
หนูขึ้นมาใช่เลย
มาใช่เลย
ที่ก็บอกที่เสียอาการ ยิ้มเข้ามา
รันเร็วร้องเลย
ใจที่ไม่ตั้งกี่ครั้ง
จะอยู่ไม่ได้แล้วจะไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากจะหา
สักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา ก็คิดถึงนี่นะคิดถึงเธอที่สุดที่หยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว คงจะอยู่ไม่ได้แล้วจะไม่มีหนูคืนนี้
นี่เป็นเรื่องแล้วทางนี้
ไม่อยากช่วยบอกรักสัก
รันเร็วร้องต่อดิ อย่าเขินอย่าเขินรัน
หนูมีเวลา ก็คิดถึงมาคิดถึงหนูทุกวัน
เออไป
เราไม่เป็น
You my special one หนูสำคัญที่สุดเลย
พี่เบียร์อยู่ไหมอ่ะ
เมื่อวานเพิ่งร้องเพลงกับพี่พีซมา
พี่พลเหรอ
พี่พีซ ที่
ที่ไหนอ่ะ
พี่พีซที่ร้องอยู่เนี่ย
ยังไม่เจอเลยคนที่บอกว่ารักพี่ด้วย
30 years old
แต่พี่ก็คิดไป
เองเลยเธอ โอ้โอ้โอ้
อุ้ยเพิ่งดูคะแนน
แพ้อีกแล้ว
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับ
นี่
สักที
เร็วต่อเร็ว
ไหม ที่หนูมีเวลา
ไปลั่น
ก็คิดถึงนี่นะ
เออ
หนูที่สุด
โอ้ขอบคุณครับต้นไม้
เองยังไงก็ไม่ไหว ไม่ได้แล้ว
เออ
หนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับ
เออ เออ รันจ๋ารันจ๋าเดี๋ยวพี่ไป ก่อนนะทยอยทักทายเพื่อน
ได้เลยค่ะสวัสดีครับ
ๆผมเข้ามาหาคุณคนแรกเลยนะเนี่ยคุณรัน
โอ้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายจ้ารัน
ค่ะ ไป ไปค่ะ ใช่เพิ่งไปร้องเพลงกับพี่พีชมาเลยค่ะเมื่อวาน แต่พี่พีชเสียงเล็กมาก ตอนแรกอะหนูคิดว่าพี่พีชตอนเจอครั้งแรกคิดว่าพี่พีชน่าจะแบบว่า ประมาณ23อุ้ยพี่แซมส่งรถไฟ พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับ พี่